Fuerzas ultrapenetrantes, estamos cansados de los farsantes, de los
เยี่ยมเลยลูกรัก สมบูรณ์แบบ แต่ก็ไร้ประโยชน์ พ่อไม่ละใจเจ้าเดียโก ยื่นมือมา พ่อเดี๋ยว เอาละระเบิดเป็นเรื่องเข้าใจง่าย มันมีสี่ส่วนสำคัญด้วยกัน ส่วนเปลือกที่ใส่ระเบิดเอาไว้ ชนวน ด้ามจับ และแน่นอน สลัก พ่อจะทำอะไรเนะ่ะ สูดหายใจเดียโก หายใจไว้ สลัก กำด้ามจับให้เข้าที่ เมื่อเจ้าปล่อยเมื่อไหร่ ระเบิดนี้ก็จะตูม ตามมา ตอนนี้ พ่อเป็นประธานาธิบดี นั่นก็หมายความว่าสักวัน เจ้าก็จะเป็นประธานาธิบดีด้วย และประชาชนของเราพวกเขาไม่เจอความสุข พวกเขาแตกแยกกันเพราะความคิด เสียงนกเสียงกา ความลังเล ต้องสิ้นใจด้วยเสรีภาพของพวกเขาเอง และถึงเจ้าจะมีความรักในหัวใจ แม้เจ้าอยากจะมอบสิ่งที่ดีให้พวกเขา หากเจ้าต้องการที่จะปกป้อง พวกเขาจะเกลียดเจ้าเดียโก ทุกสิ่งที่เจ้าพูด ทำ เชื่อ จะผิด พวกเขาจะกรีดร้องต่อเจ้า เรียกเจ้าว่าไอ้คนชั่ว ปีศาจ แล้วให้ สิ่งนี้กับตัวเจ้า ไปตายซะคาทิโล บอกพ่อสิ เจ้าเป็นคนชั่วร้ายหรือเปล่า หรือเจ้านั้นเป็นปีศาจร้ายใช่ไหม เพราะประเทศของเราเหมือนระเบิดลูกนี้ เว้นแต่จะมีสองส่วนสำคัญ คือประชาชนของเรา และตัวเจ้าเอง เจ้าต้องกำพวกเขาเอาไว้ ให้แน่นและมั่นคง ไม่งั้น เราทั้งหมดก็จะตู้เจ้าเข้าใจหรือยัง ลองพิสูจน์ Far Cry ไกลตะโกนภาคหก